สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนสีโปสเตอร์นะคะ สีที่จะใช้ในวันนี้ได้แก่ สีขาว สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ไม่มีสีน้ำเงินก็ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะระบายบรรยากาศของพื้นหลังกันก่อนค่ะ ภาพสำเร็จเราจะเป็นภาพแบบ One Point Perspective นะคะ จริงๆเราต้องขึงขอบกระดาษสี่ด้านนะคะ แต่เพื่อให้เหมือนกับนักเรียนเราก็จะไม่ขึงค่ะ สีแรกที่เราจะลงนะคะ เราจะลง ส่วนของ horizontal line ที่ต้องมีความเข้มมากหน่อย อันนี้คือเขียวที่ออกมาจากขวดเลยนะคะ สีโปสเตอร์ ออกมาจากขวดเลย หลังจากนั้นเราก็ระบายสี น้ำหนักของระดับกลาง ป้ายไปทั่วๆเลยก็ได้ค่ะ เพราะยังไงแผ่นนี้ก็จะต้องเป็นการไล่บรรยากาศของสีเขียว หลังจากนั้นเราก็จะผสมน้ำนะคะ ผสมน้ำบ้างให้ขลุกขลิกพอที่จะระบายได้ หลังจากนั้นอันนี้สีขาวผสมเขียวให้เป็นน้ำหนักอ่อนๆนะคะ ระบายจากอย่าลืมทิ้งขอบไว้เขียนชื่อให้ครูด้วยนะคะ อันนี้เป็นเขียวอ่อนนะคะ น้ำหนักเขียวอ่อนเราอยากได้น้ำหนักเขียวเข้ม เราก็ลงน้ำหนักเขียวเข้ม ตอนนี้มันจะยังแยกสัดส่วนกันนะคะ อันนี้ผสมสีไว้ไม่พอ ก็ต้องเพิ่ม เขียวมันก็จะไม่เหมือน ไม่มีน้ำหนักไม่เท่ากันนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราจะระบายเป็นบรรยากาศของท้องฟ้ามันไม่ต้องเรียบค่ะต่อจากนี้เราก็จะเอาสีน้ำหนักอ่อนเนี่ยนะคะ ใส่น้ำไปเล็กน้อยนะคะ เริ่มหนืดแล้ว ระบายเพื่อให้มันกลืนเข้าหากันค่ะ น้ำหนักสีเขียวอ่อนเนี่ยใช้เยอะนะคะ ผสมไว้เลยเยอะๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะ ล้างพู่กันนะคะ แล้วก็เช็ด ด้วยผ้าอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็เอาสีนี้มากลบให้มันกลืนเข้าหากัน กลืนน้ำหนักสีเข้าหากันค่ะ เนื่องจากว่าอันนี้เรามีน้ำหนักเขียวเข้ม มันก็จะดูยังไงก็จะยังเป็นน้ำหนักเข้มอยู่ใช่ไหมคะ แต่ปัญหาคือตรงนี้แหละค่ะ มันจะ เราจะใช้น้ำเงินตรงนี้ค่ะ น้ำเงินอันนี้เอามาออกจากขวดเลยนะคะ โม้ลงไปเลยค่ะ ไม่กลืนใช่ไหมคะ ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เดี๋ยวลงตรงนี้ก่อนนะคะ ให้มันมีน้ำหนักเข้ม แล้วก็ล้าง น้ำ แล้วก็เอาน้ำนิดหน่อย เพื่อจะเกลี่ยให้มัน กลืนเข้าหากัน อันนี้มันดูแล้วมันยังแบบ ไล่น้ำหนักเกินไป ไม่ดูเป็นบรรยากาศ แล้วก็เอาน้ำเงินแต้มไปค่ะ แล้วก็ล้างพู่กันนะคะ แล้วก็ เอาน้ำที่เหลือจากที่ล้างเนี่ยค่ะ เกลี่ยให้มันเข้าหากัน หรือจะใช้สี น้ำหนักเขียวอ่อนกลืนเพื่อให้มันดูแบบ อ่ามันมีริ้วของบรรยากงบรรยากาศยังไม่พอใจก็ใส่ไปอีกค่ะ โม้แหลกค่ะ จังหวะนี้มัน สีมันจะกลืนเข้าหากันได้ดีก็โม้แหลก อันนี้ยังดูเขียวเกินไป ปัญหาของการวาดรูปก็คือ แล้วท่านจะพอกันเมื่อไหร่ล่ะคะ พอสักทีไหมคะ เดี๋ยวกระดาษมันจะเป็นขุยนะคะ ค่ะ พอก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นขุยนะคะ สัจธรรมคือ ต้องพอค่ะ อ่า เราก็จะได้น้ำหนักเขียวอ่อนไล่มาประมาณนี้นะคะ ค่ะ หวังว่าคงจะทำกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ